สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอ็ม ยู ไนน์ Channel นะครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่าน สวัสดีตอนเช้านะครับ เช้าวันพุธนะครับ วันนี้วันพุธก็มีประเด็นสำคัญแต่เช้าเลยนะครับ จากอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ได้พูด ได้วิเคราะห์ถึงน้าแตกับน้าต่ายนะครับ ที่ออกมาพูด จะสามารถพลิกคดีนี้ได้นะครับ ถ้าออกมาพูดความจริงครับ เดี๋ยวไปฟังการวิเคราะห์จากอาจารย์พิรชัดสากยบุตรนะครับ พูดได้ดีมากนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์พิรชัดสากยบุตรนะครับ
คือคนสองคนคือน้าต่ายกับน้าแต คือน้าน้าแตแกพูดคำหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ย แหมเรียกว่ากุม กุมเรื่องนี้ไว้มาก อาจจะมีการพลิก มโหฬารในเรื่องนี้ มันเหมือนกับว่า สงสารน่ะเหมือนกับว่าสงสารพี่อ่ะ จะไม่อยากให้พี่คนใดคนหนึ่งโดนอ่ะ ถ้าจะบอกทางนี้ ก็กลัวทางนี้จะ เป็นนั่นเป็นนี่ ถ้าทางนี้นะถ้าปล่อยถ้าเอาทางนู้นปล่อยทางนี้เนี่ย พี่สาวคนโตกับน้าเขยก็จะ กลายเป็น ผู้ต้องหา หรือถูกดำเนินคดี หรือตอนนี้โดนดำเนินคดีแล้วเนี่ย นะครับ แล้วจะยังไงหรือมั่นใจว่าที่สุดแล้วทางนี้เป็นอะไรก็ ไม่น่าจะมีอ่าไม่น่า ไม่น่าจะผิด หมายความว่า เอาวะ คือทางเนี้ยต่อให้เป็นผู้ต้องหาอยู่ก็ เมื่อไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ เหมือนตาชาญเข้าใจตอนแรกอ่ะคือเฉยๆอ่ะไม่พูดอะไรเลย เพราะคงคิดว่าเมื่อลุงพลไม่ใช่ก็คือไม่ใช่แต่สุดท้ายลุงพลถูกดำเนินคดีไงฮะ เป็นผู้ต้องหาแล้วอ่ะ ตาชาญจึงมา ทนไม่ไหวจึงมาพูด นะครับ แล้วไปมาทางญาติญาติทิ้งทางนู้นเลย ให้อยู่เดี่ยวๆกับใครก็ไม่รู้คนข้างนอกอ่ะ ที่ต้องรักกัน ให้มากๆที่แม่ต้องหาคนมารักให้มากอ่ะ ที่เป็นคนอื่นน่ะเพราะญาติญาติมาทางนี้หมดฮะ ทีนี้ น้าแตก็ไม่กล้าพูดอีกครับ จะพูดแต่เรื่องเลาะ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 ไปเลาะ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 ไป แต่ไม่พูด ก็ยังยืนยันว่าพูดไปแล้วเป็นอันตรายอ่ะ ไม่รู้ว่าพูดไปแล้วเป็นอันตรายต่อคุณแม่หรืออันตรายต่อตัวเอง หรืออันตรายทั้งครอบครัว มันก็เลยเป็นปัญหาต่ออีกคือยังไงอ่ะนะครับ คือยังไง นะครับ นะ มีใคร save คิว อาร์ Code มา มา มาวางไหม คุณแอดมุก มีคน เอา คิว อาร์ Code มาวางไหมฮะ ถ้าใครเห็น save มาหน่อยครับ save มาหน่อย <laughs> ถ้าผมออกจากมือถือมัน มันก็จะคือดับไง นะครับ ผมลืมไม่ได้ save ไว้ที่ ที่โน้ตบุ๊กนะ นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้มันมีแต่ปริศนา ผมบอกแล้วเรื่องนี้มันมีแต่ปริศนาครับ ปริศนาดำมืด นะครับ ลุงพลไม่ใช่อ่ะ ลุงพลไม่ใช่ตั้งแต่แรกครับ เหมือนที่ตา ตาชาญแล้วก็น้าแตว่าเนี่ยครับ ไม่ใช่ลุงพลเนี่ย แต่เหลือในน้าแตเนี่ย ไม่รู้ว่า อาจจะสุดท้าย หรือไม่กล้าให้เบิกความในชั้นศาล เพราะถ้าพูดไปปุ๊บ พี่สาวโดนหรือเปล่า ถ้าพูดปุ๊บพี่สาวโดน เฮ้ยมันจะเหมือน หมอโอวะเนี่ย หมอโอก็พูด <laughs> หมอโอก็พูดอยู่เนี่ยนะ ผมก็ไม่เข้าใจนะ ซึ่งวันนั้นคุณแม่ก็อยู่กับลุงพลยังไงฮะ คุณแม่ก็อยู่กับลุงพลไง แต่น้าแตมันทิ้งประเด็นว่า คืออย่าให้เปิดเผยอ่ะ อย่าให้แฉ คืออะไรอ่ะ ทำไมต้องบอกว่าพูดแล้วมันอันตรายอ่ะ อันตรายต่อคนพูดหรืออันตรายต่อคุณคุณแม่ นะครับ สุดท้ายปัญหาเรื่องนี้มันก็มาอยู่กับน้าแตกับน้าต่ายนี่แหละครับ น้าแตกับน้าต่าย อืมนะฮะ เพราะน้าแตน้าต่ายได้ได้พยายามขู่ทางนู้นน่ะ ขู่ทางนู้นน่ะแสดงว่าทางแม่ใช่ไหมฮะขู่ทางนู้นหรือขู่ใคร นะบอกว่าอย่าให้พูดอย่าให้พูด แล้วจะแฉจะแฉนะ นะครับ แต่ยืนยันว่าไม่ใช่ลุงพลเห็นไหมครับแต่ จะแฉแต่ไม่ยังยังยังไม่แฉ แต่ไม่ใช่ลุงพล ก็แสดงว่าทุกคนก็มุ่งไปที่คุณแม่ อะไรสักอย่าง เรื่องข้าวอีกเรื่องนั่นเรื่องนี่อีก มันมี ตอนนี้เป็นปมปัญหาเรื่องนี้ อยู่ระหว่างคนรู้คือน้าแตกับ ใครสักคนเนี่ย ไม่รู้ว่าคุณแม่หรือใคร ที่น้าแตรู้หรือหรือน้าแตรู้คนข้างนอก หรือรู้เรื่อง รู้เรื่องธุรกิจธุรกิจ หรือรู้เรื่องธุรกิจ หรือรู้เรื่อง เงินกู้ยืม หนี้สินหรือรู้เรื่องอะไร ที่มันอาจจะเป็นเหตุ ให้น้องหาย อันนี้นะครับ เรียกว่า น้าแตรู้เรื่องอะไร นะ ว่าน้าแตรู้เรื่องอะไร สิบเอ็ด จี เอาร้อย หนึ่งหนึ่ง จี กำลังต่อว่าปู่ ปู่ไหนครับปู่ปริจิตรหรือว่า ไม่ปู่ ปู่มหา มุนีท่านเป็นพระแล้วไม่น่าจะใช่นะ นะครับ เอาเนี่ยเนี่ยเราอ่านนี่กันเนาะ ท่านจักรพัฒน์บอกว่าอะไรนะ จากผลที่แม่ไปช่องทนายดังผมจับประเด็นและทำไป แล้วสองคลิป พรุ่งนี้มีประเด็นที่จะจับอ้านะครับ ฝาก กดติดตาม จักรพัฒน์ Channel ด้วยนะครับอ่าลืมว่าท่านท่านมีช่องเนาะ จักรพัฒน์ Channel ดอน Channel ใช่ไหมครับ อ่า แล้วก็ Mission ของเราเนี่ย Mission Channel นะครับ อ่าของอีกท่านหนึ่ง Mission Channel นะครับ บุญขวัญเนี่ยไม่ไม่ได้บอกบุญช่วยแล้วนะบุญขวัญ Channel ก็มีนะครับรุดดี้ เอ็ม พี Channel ก็มีนะครับนะ นะครับ เอส อาร์ พี Channel ใช่ไหมฮะน้องนัท Channel เนี่ยหลายหลายช่องเนาะ นะครับเอาที่ท่าน แต่ละท่านที่ ติดตามนะครับ อ่านี่ก็มี Channel อีกนะครับโฟน โฟนซี่ โฟนเซ่ นะ เอส แอล พี Channel R อันนี้นะครับ วันนี้มีไลฟ์หลักพันนะครับอ๋อนะครับ ขอบคุณมากครับนะ แสดงว่ามายิ่งมาขึ้นไวๆเนี่ย <laughs> ช่องอาจารย์คนจะน้อยอยู่แล้วนะยิ่งมาขึ้นไวๆยิ่งไปเจอ คนไลฟ์เยอะนะครับนะ นี่สี่ร้อยก็ดีงามมากเลยครับขอบคุณมากครับนะครับ มีน้อยๆแต่ขอให้นานๆนะฮะ ขอบคุณอาจารย์ ท่านนำมาตัดต่อได้ครับ เพื่อกระจายมุมอ๋อขอบคุณมากครับนะ นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูเนาะคุณจักรพัฒน์เนาะ แก้วตาเสือบอกว่าวิดีโอที่เล่นอัดอัตโนมัติเป็นเวลานานหากเชื่อมต่อกับเครือข่ายมือถือและ ได้เช่นเป็นสามสิบนาที การเล่นอัตโนมัติจะหยุดทำงาน อืมนะครับ อันนี้น่าสนใจนะน่าสนใจในเรื่องนี้นะ ผมว่าเวลามันคลาดเคลื่อนมากนะฮะเวลาคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงมากนะครับ นะเพราะว่าจะรอให้น้าแตพูดความจริงขนาดนี้คงยาก ต้องรอให้ คอขาดบาดตาย นะฮะคอขาดบาดตายนะครับ ในชั้นศาลไม่รู้ท่านจะไปหรือเปล่าน้าแตเนาะนะครับ นะครับ นะฮะ คุณรักเธอ เอฟ ซี กัมพูชาสวัสดีครับนะครับ นะครับ คุณบุตรีบอกว่าแค่ทวนว่า ก่อที่แม่จะเปลี่ยนคำพูดไป เจอใครมาก่อน อืม นะครับ คุณ เจ อาร์ เค นะนะนะพูดกักกักแบบนี้ อ๋อนะนะนะแต่ใช่ไหม ลองจะไปเที่ยวฮ่องกง <laughs> เออ คือผมก็ คือ จุดประสงค์นะแต่เท่าที่ทำได้คือแกอยากให้พี่สาวในครอบครัวทั้งหมดเนี่ยมารักกันครับ มารักกัน มากินข้าวร่วมกันเหมือนเดิม จะให้พ่อแม่มีความสุข แต่ ทำไมนะแต่จึงขู่ จึงขู่ทางนู้นน่ะเพราะว่าทุกคนมาอยู่ทางนี้แล้ว นะแต่นะต่ายทำไมขู่ ขู่ทางนู้นก็ ไม่รู้ขู่ทางนู้นคือขู่คุณแม่หรือขู่คนที่มาอยู่ฝั่งคุณแม่ด้วย นะอันนี้ไม่อันนี้ต้องดูกันเนาะ ว่าที่บอกว่าจะแฉจะแฉเนี่ยจะแฉคนที่มาหากินกับคุณแม่อยู่ หรือจะแฉคุณแม่ นะครับ นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจว่ามันเป็นเรื่องอะไรกันแน่นะครับ นะ แต่ น้าต่ายน้าแต ตาชาญก็ยืนยันว่าไม่ใช่ลุงพลไงครับ ไม่ใช่ลุงพลนะครับ อันนี้ก็แปลกดีนะ จนสรุปว่ามันเป็นงานของครอบครัว เหมือนแปลว่าเป็น เป็นงานของครอบครัว นะครับ ถ้าครอบครัวมารักกัน ลุงพล ที่ก็ไม่ผิดเลยใช่ไหมครับ ถ้าครอบครัวรักกันทั้งหมดอ่ะลุงพลก็ก็ไม่ผิดเลยใช่ไหมครับ อืมนะฮะ ทำไมครอบครัวนั้นจึง จึงไม่ไม่ จึงไม่ชอบลุงพล กับป้าแตนนะงงไหมฮะ ครอบครัวนั้นทำไมไม่ชอบลุงพลกับป้าแตนผมก็งงเนาะ อันนี้ก็งงเนาะว่ามันเป็นเพราะอะไร หรือมันมาจากการ การเล่นปาหี หรือมันมาจากการ ยุแยงตะแคงรั่วของใครบางคน นะครับ หรือใครบางคนเกลียดลุงพลมากก็เลยไปยุแยงทางนู้น คือไม่เข้าใจเรื่องนี้นะ ต้องอาศัยน้าแตน้าต่ายอย่างเดียวครับงานเนี้ย แต่คงไม่ไม่แฉผมเชื่อว่าไม่แฉครับ ไม่แฉแน่ฮะ ก็คงให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายแน่แหละครับหมายความว่าไปต่อสู้ในชั้นศาลเอา ผมเชื่อว่าน้าแตกับน้าต่ายน่าจะปล่อยให้ไปต่อสู้ในชั้นศาล เพราะน้าแตน้าต่ายก็บอกว่าลุงพลไม่ผิดไง แต่ก็ไม่ระวังนะครับน้าแตน้าต่ายให้ระวังนะครับว่า ขนาดลุงพลไม่ผิดอย่างที่ว่าเขายังจับลุงพลเนี่ยเข้าคุกมาแล้วครับ นะ เห็นหรือยังครับว่าที่บอกว่าลุงพลไม่ผิดเนี่ย เขาจะเล่นงานลุงพลจนไม่ให้ประกันตัวมาแล้วครับ อย่าชะล่าใจนะครับ มันจะสายไปนะฮะมันจะสายไปนะ นะครับ คุณมีหลักฐานอะไรมากกว่านะครับ